วัสดีครับ ผมเอฟกู๊ดคาร์ครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Honda Civic ek ปี 1997 ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปครับผม เกียร์ออโต้นะครับผม ระบบเบรก ABS ครับผม มี Airbag นะครับ ดิส4ล้อนะครับผม คันนี้พร้อมใช้งานครับ ภาษี 66 ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับผม ภายนอกมีล้อขอบ 15 นะครับ SSR นะครับผม ไฟหน้าขัดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผม สีสันสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ตีไป 90% นะครับผม ภาษี 66 นะครับ ไฟท้ายขาวแดงนะครับคันนี้ หลังคาสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวดูภายในกันครับ ภายในเป็นหนังนะครับ ทั้งแผงประตูแล้วก็ทั้งเบาะนะครับผม พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ วิทยุเครื่องเสียง Pioneer นะครับผม ไฟหน้าปัดติดครบหมดนะครับผม เราดูด้านหลังกันครับ ไม่มีขาดนะครับผม มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ โดยรวม 90% ครับผม สวยๆครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ 4 บาน เราดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องคันนี้เป็น D16Y8 Vtec นะครับผม เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับผม หน้าเดิมนะครับผม ท้ายเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมนะครับผม ระบบน้ำหล่อเย็นเปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะครับ ใส่หล่อเย็นของ Honda นะครับผม หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่เป็นของเชียงกงมือ2นะครับผม แอร์เย็นมากนะครับ แวกัมระบบให้ใหม่แล้วครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเย็นๆเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเย็นๆเลยนะครับผม ทีเดียวติดนะครับ เสียงเครื่องเงียบนะครับ เราฟังอัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับผม คันนี้พร้อมใช้งานภาษี 66 ครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผม ใครสนใจก็แวะมาดูแวะมาชมมันก่อนได้นะครับ หรือโทร 087 089 2626 เอฟกู๊ดคาร์ยินดีให้บริการครับ